เจาะลึกประเด็นร้อนโดย รถยนต์ เอ็ม จี ซิกซ์ ยางมิชลิน แบล็กมอร์ เอ็กซ์ บี
คุณผู้ชมคะจากกรณีที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เข้าไปตรวจเรื่องของการครอบครองสัตว์ป่าของวัดป่าหลวงตามหาบัวในจังหวัดกาญจนบุรีท่ามกลางกระแสที่ระบุค่ะว่ามีเสือของวัดแห่งนี้หายไปล่าสุดทีมข่าวประเด็นเด็ด 7 สีได้ข้อมูลจากทางวัดนะคะว่าจากเดิมมีการเลี้ยงเสือเอาไว้กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวแต่มาวันนี้สัตวแพทย์ได้นำหลักฐานมายืนยันค่ะว่ามีเสือหายออกไปจากวัดสามตัวจริงๆติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชนะชัยแก้วผางค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งในหลักฐานที่นายสมชัยวิเศษมงคลชัย สัตวแพทย์ประจำวัดแห่งนี้ ได้ส่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตรวจสอบกรณีที่เสือสามตัวหายไปจากวัด ข้อมูลพยานแวดล้อมประกอบกับพยานวัตถุที่ถูกส่งให้กรมอุทยาน ทำให้เห็นได้ว่าช่วงเวลาเกือบสามทุ่มครึ่งในคืนของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมของปีที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วัดปิดบริการเที่ยวชมเสือ แต่กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าประตูทางเข้าออกของวัด บันทึกภาพรถเก๋งและรถกระบะมุ่งหน้าเข้าสู่วัด เพียง สิบ นาทีรถทั้งสองคันขับมาจอดบริเวณเกาะเสือ ซึ่งเป็นบริเวณที่เสือหายไป กระทั่งเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง รถทั้งสองคันขับมุ่งหน้าออกจากวัดป่าแห่งนี้ คล้อยหลังมาเพียง ห้า วันในช่วงเวลาเกือบสามทุ่มครึ่ง กล้องวงจรปิดตัวเดิม บันทึกภาพรถกระบะและรถเก๋งทั้งหมด สาม คัน มุ่งหน้าเข้าสู่วัดป่าหลวงตาบัว ซึ่งหนึ่งในรถจำนวนนี้คือรถคันเดิมที่มีลักษณะเดียวกันกับรถต้องสงสัยก่อนหน้านี้ ไม่นานนักรถทั้งสามคันได้จอดหยุดนิ่งบริเวณเกาะเสือในจุดเดิม กระทั่งผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง รถทั้งหมดมุ่งหน้าออกจากวัด และกลับมาบริเวณเกาะเสืออีกครั้งในช่วงค่ำคืนของวันเดียวกัน ก่อนจะออกจากวัดในช่วงเที่ยงคืนครึ่ง ข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิดสอดคล้องกับพยานแวดล้อมที่ระบุว่าเสือเพศผู้สามตัวหายไปจากวัดในค่ำคืนที่รถเข้ามาบริเวณเกาะเสือ ซึ่งหลักฐานสำคัญที่ทำให้สัตวแพทย์มั่นใจว่าเสือถูกขโมยไป คือไมโครชิปที่ติดอยู่กับเสือทั้งสามตัว ถูกนำมาคืนโดยศิษย์ลูกวัด ไมโครชิปที่ทางกรมอุทยานได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ระบุข้อมูลเสือเพศผู้ที่ได้มีการแจ้งครอบครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งหมด สาม ตัว ประกอบด้วยเสือเพศผู้ชื่อดาวเหนือ อายุ เจ็ด ปี เสือเพศผู้ชื่อแฮปปี้สอง อายุ สาม ปี และเสือเพศผู้ฟ้าครามสาม อายุ สาม ปี
เป็นเรื่องที่แปลกมากปกติถ้าเอาเสือออกไปแล้วเนี่ย จะหายไปเลยจะไม่มีไมโครชิปกลับมาต้องอย่าลืมว่าเสือที่หายสามตัวเนี่ยนะเมื่อผมได้ไมโครชิปเนี่ยสามอันเนี้ยนะสามไมโครชิปก็สอดคล้องกับเสือที่หายไปสามตัว พอผมก็เช็คสแกนพอสแกนมันมีหมายเลข number หมายเลข number ที่เราลงลงทะเบียนก็ว่าตรงกับเสือที่ได้ลงทะเบียนทำรูปประคำเรียบร้อยกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยู่ใน เก้าสิบเจ็ด ตัว แค่เฉพาะถ่ายหน้าเสือเนี่ยไปเทียบในโลกนี้ไม่มีเหมือนกันแหละแต่ทีนี้มันทั้งหกภาพเนี่ยคุณจะไปแย้งกันได้ไง
ล่าสุดวันนี้นายสัตวแพทย์สมชัยได้นำหนังสือขอทราบผลดำเนินการเกี่ยวกับกรณีเสือโคร่งหายมาส่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยกรมอุทยานได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อแจ้งความกับตำรวจในท้องที่แต่ล่าสุดทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีได้สอบถามไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่ระบุว่ายังไม่มีการแจ้งความกรณีเสือหายชนะชัยแก้วผางรายงาน
อีกคดีเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้